นะครับก็ B06 นะครับ บอลบีบบริหารมือ 5 เล่ม100นะครับ ผ่าตำนานสัตว์ประหลาดนะครับนี่เป็นออกเป็นแนวหนังสือ เด็กๆนะครับ หัดวาดอาหารเล่มละ60มีเกมเศรษฐีด้วยนะครับ อันนี้เล่มละ100นะครับ ล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าสวีเดน ไม่ยากถ้าอยากฉลาด นะฮะ อันนี้แผนดู รอบๆร้านนะครับ อันนี้เป็นโซนนิยายวาย นะฮะ อันนี้ ชื่อร้านMonkey Book นะครับ B06 นะฮะ